รัชนกมืออันดับที่ ห้า ของโลกนะคะจะลงแข่งขันแบดมินตันระดับซูเปอร์ซีรีส์รายการ Sunrise India Open กับหลีเสี่ยวเล่ยมือวางอันดับที่ สาม จากจีน ซึ่งการเข้าชิงก็จะทำให้อันดับโลกของรัชนกขยับขึ้นมาอย่างแน่นอนนะคะ คะแนนสะสมจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย เจ็ดพันแปดร้อย คะแนนค่ะ และหากรัชนกคว้าแชมป์จะได้ เก้าพันสองร้อย คะแนนนะคะ ซึ่งรัชนกมีคะแนนตามหลังโนโซมิโอกุฮาระกับหวังซื่อเสียนที่เป็นมือ สาม และ สี่ ของโลกอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนนและ หนึ่งพันเจ็ดสิบ คะแนนตามลำดับนะคะ และจากการที่โอกุฮาระถอนตัวจากรายการนี้ทำให้ไม่มีคะแนนสะสมเพิ่ม ในขณะที่หวังซื่อเสียนตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปก็ทำให้แต้มเพิ่มแค่ ห้าพันสี่สิบ คะแนนเท่านั้นค่ะ ตอนนี้คะแนนสะสมของน้องเมรัชนกมีโอกาสสูงที่จะขึ้นไปติดมือ สาม ของโลกนะคะ ไทยก็ยังมีลุ้นส่งนักกีฬาลงแข่งขันโควต้าโอลิมปิกอีกหนึ่งคน แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องทำคะแนนติดมือวางอันดับที่ สิบหก ของโลกเป็นอย่างน้อย ตอนนี้นักแบดมินตันไทยมีเข้าข่ายลุ้นก็คือน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ ยี่สิบ ของโลก ที่มีคะแนนตามหลังมิเชลลีจากแคนาดามือ สิบหก ของโลกในเวลานี้อยู่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม คะแนนนะคะ รวมถึงน้องพีชพรทิพย์บูรณประเสริฐสุขที่รั้งมือ ยี่สิบสาม ของโลก มีคะแนนสะสมตามหลังมือ สิบหก อยู่ สามพันสามร้อยสิบเอ็ด คะแนนค่ะ